The Lighthouse ของเราหลังจากที่เราขึ้นไปดูหมอกเมฆที่เชียงราย แล้วก็แวะไปดูเขาที่เขาใหญ่ คราวนี้ถึงเวลาที่จะลงใต้น้ำแล้ว เดี๋ยวปู นี่เคยรู้ก่อนนะว่าจะมีร้านแบบนี้หรือว่ามีสถานที่เรียนที่พระรามเก้านะ
อืม
ใจรู้สึกไงบ้างนะ
สกายก็ตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่าสกายไม่ดำน้ำมา
อืม
ไม่เคยเรียนเลย
ไม่เคยเรียนเลย
ไม่ได้เรียนเลย
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยเรียน
ไม่เคยมีแต่ดำน้ำคือตอนร้องเพลงเท่านั้นแหละ
เราก็เลยจะมาฝึกเรียนกันต่อที่ Sea Mastermind
ทะเลาะกับจอนหลายรอบแล้วเกี่ยวกับเรื่องเอาสกายเนี่ยมาเรียนดำน้ำแต่ครั้งนี้ก็แบบว่าเปิดใจดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรื่องที่รู้สึกมั่นใจมากคือเออลองเปิดใจให้ลูกเรียนแบบศิษย์มีครูอ่ะเหมือนเราเนี่ย
แต่ว่าสอนนานมากแล้วแล้วก็ประมาณปีเก้ากว่าศูนย์ตอน
สามสิบกว่าปีแล้วเหรอ
เออนานมาก สมัยก่อนเวลาดำน้ำลงไปใต้น้ำเนี่ยทุกอย่างจะเป็นขาวดำหมดยังไม่เป็นสี
บ้า
ไม่ใช่
<laughs> รู้ไหมว่าจะไปดำน้ำที่ไหนกันอ่ะ
บาฮามาส บาหลี ฮาวาย
ไม่ต้องไปไกลหรอกเมืองไทยนี่แหละ
ไป เราจะไปไหนไกลเมือง
เดี๋ยว
ฝรั่งยังมาเมืองไทยเพื่อมาดำน้ำเลยนะ
อาชัวร์ฟังอย่างนี้ต้องสงสัยจะได้รับความร่วมมือจากทุกคนถูกไหมสัญญาว่าเราจะร่วมมือกันอย่างดี
ร่วมมือเรื่องอะไร
ร่วมมือที่เราจะดูแลกันใต้น้ำแล้วเราก็จะสามัคคีในการที่จะพาให้เราไปดำน้ำได้ในที่สุด ไปเถอะนะเรียนแล้ว let's go หลักสูตรที่ครอบครัวเรามาเรียนคือ
ไป สายแล้ว
Scuba Open Water ที่สามารถเรียนได้ตั้งแต่อายุ สิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเด็กวัยอย่าง Sky นั้นเรียนได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยที่ Sea Mastermind สถาบันสอนดำน้ำนานาชาติ ตัวเขาเองเขาได้รับรางวัล Dive Educations Training in Asia's Free Dive Boutique ซึ่งมีอยู่หลายหลักสูตรนะครับ ตั้งแต่การดำน้ำเบื้องต้นไปจนถึง Instructor ที่เรานั้นจะสามารถนำความรู้ไปประกอบกับการทำอาชีพได้ด้วย น่าสนใจนะครับ วันที่สองแล้วครับผมเริ่มต้นวันนี้ผมเรียกว่าลักไก่มาก่อน เพราะว่าผมเองสนใจที่จะทำการ Free Dive ซึ่งวันนี้เราต้องมาเรียนสิ่งที่เรียกว่า Skin Dive ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Open Water ครับ
โดยปกติมาถึงที่แท้งปั๊บสิ่งที่สังเกตตัวแรกคือที่คอแท้งหรือวาล์วตรงนี้จะต้องมีเทปแปะหรือมีจุกยางครอบอยู่
The first thing.
สัญลักษณ์นั้นแปลว่าแท้งนั้นยังไม่ได้มีการใช้งาน เปิดมาปั๊บสิ่งที่ต้องเช็คสิ่งแรกเลยก็คือ O-ring ตัวนี้มีสภาพปกติสมบูรณ์ดี เป็นตัว
อืม
O ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ดูว่าขาด
อืม
ตัวนี้แอร์จะเข้าทั้งตัว อากาศจะเข้าทั้งตัว
อันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วที่เราเอ่อมาฝึกลูกไม่ค่อยให้ความร่วมมือ คืออยากจะเล่นน้ำอ่ะพอเราเรียนกันไปจนถึงมืดเลยเมื่อวานเนี้ยครูก็มาพูดกับนุชนะว่าถ้าสมมติว่าบางทีเนี่ยถ้าน้องสกายเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลียร์หน้ากากได้ใต้น้ำและไม่สามารถเคลียร์หูได้ ก็จะสอบไม่ผ่านก็แปลว่าเราจะไม่ได้ไปต่อด้วยกันในทะเลสวยๆถ้าเรามั่นใจว่าเราทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ต้องทำได้เมื่อลูกรู้สึกว่าเราพูดแบบจริงจังว่าเออเขาอาจจะไม่ได้ไปต่อนะถ้าเกิดเขาไม่ตั้งใจเรียนวันนี้ครูบอกกับแม่ว่าวันนี้กายอาจจะไม่ได้ไปต่อกับพวกเราถ้าลูกเคลียร์หน้ากากไม่ได้ใต้น้ำอ่ะหรือลูกไม่สามารถเคลียร์หูได้อ่ะลูกจะอยู่ในน้ำไม่ได้อย่างมีความสุขวันนี้ต้องตั้งใจเรียนมากและไม่เล่นแล้วนะโอเคป่ะ
คือเรื่องของความสนใจของสมาธินะคะ เด็กจะมีค่อนข้างสั้นนะคะ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆสอนแต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาอมตะคลาสสิกเลยก็คือ ความเป็นเด็กอ่ะเขาจะมีสรีระที่ไม่เหมือนผู้ใหญ่ อุปกรณ์ที่ match กับเขาอ่ะจะต้องหาที่แบบค่อยๆไล่ไป อันนี้ก็ต้องลองในหน้ากากตัวอื่นๆ ว่ามีตัวไหนที่เหมาะกับสรีระของเขาที่ดีกว่าหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วสำหรับปัญหาหน้ากากอ่ะผู้ใหญ่บางคนเองก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะ กว่าที่จะหาตัวที่เหมาะสมกับตัวเองได้ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันค่ะ
มันจะใหญ่เกินไปแล้วก็ ชอบทางเขาอะนี่คือเป็นหลุม น่าภูมิใจ
ยืนได้ไหมคะ
มาถึงตรงนี้เจอว่าชอบตรงนี้ฉันชอบเอาทางนี้แล้วถ้าดำน้ำบ่อยก็คงจะสนุก
ยืนได้ไหมคะ
มาถึงตรงนี้นะก็ยืนแอบมอง
ยืนได้ไหมคะอ๋อไม่ได้โอเคไหมอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆจับมือครูไว้ค่อยๆยืนหมายความว่าเราตรงแบบเนี้ยแล้วเราเดินหน้ามันจะยากโอเคไหม
ลูก ทำได้ประมาณนี้น้ำตาก็จะไหลและดีใจมันดีมากแค่ไหนอยู่แล้วที่ลูกอ่ะไม่ได้ อยู่หน้าจอแล้วก็เออ
เพราะฉะนั้น สกายครับ
ได้มีเข้ากันเข้าเข้าสังคมได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ได้
เวลาเราใส่ฟินแล้ว ทำอย่างที่ครูทำนะคะครูเดินถอยหลังเห็นไหม ครูเดินถอยหลัง
มีความรู้เพิ่มนอกห้องเรียนเนี่ย
นะคะ ถ้าเดินต้องเดินถอยหลังโอเค
ถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีค่อนข้างจะมหาศาลแล้ว
clear
ตอนนี้เรามาอยู่ที่แสมสารกันครับ จะมาเรียนภาคปฏิบัติการดำน้ำ เราต้องตั้งอกตั้งใจมีสติ
เดี๋ยวอุปกรณ์จะแจกให้แต่ละท่าน แล้วก็ทุกท่านจะต้องสามารถประกอบอุปกรณ์เข้ากับแท้งเองได้
เช็คถังด้วยการแกะนี่ออกก่อน
ใช่ค่ะ ลองดมกลิ่นของอากาศด้วยการเปิดวาล์วเบาๆใช่ค่ะ
อ่าต้องหันตรงนู้นนะ
ได้ได้ถ้ามาเป็น สดชื่น นี่จะต้องเข้าทางขวา เข้านะคะที่สองไม่เป็นไรค่ะ And then now you can check the air, how much you got. Right now it's just one hundred fifty. I will add more for you นะคะ
ผมเปลี่ยนความตื่นเต้นหรือความกลัวเนี่ยเป็นเรื่องของความตั้งใจแล้ว เมื่อเราเกิดความกลัวความหวั่นเนี่ยแหละจะเป็นตัวที่มันทำลายสมาธิ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความหวั่นกับความกลัวเนี่ยมาตั้งสติ แล้วก็ใช้พลังจากความกลัวนั้นเนี่ยกลับมาเป็นพลังการตั้งสมาธิ
สาม ใน dive แรกนะคะสำหรับตัวผู้ใหญ่ก็จะเป็นทำ skill เบื้องต้น เคลียร์หน้ากาก หา regulator ส่วนน้องสกายเองก็อาจจะมีบาง skill ที่ไม่ได้ทำในที่สองเดี๋ยวเราจะฝึกในเรื่อง skill ของช่วยเหลือการดำน้ำจะดำแบบเป็น buddy ฝึกในการที่จะช่วยเหลือ buddy เบื้องต้น น้องสกายเรียนรู้ไวนะคะทำได้ดีตอนแรกก็แอบเป็นห่วงนิดนึงว่าที่ที่สระเขาตอนที่เคลียร์หน้ากากจะมีปัญหานิดนึงอย่างที่บอกไปแล้วว่าเด็กเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของอุปกรณ์ที่อาจจะไม่เหมาะสมตอนนี้ปัญหาของน้องจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อสภาพของช่องปากของน้องอะค่ะเขาคาบตัว regulator หรือก็กัดไว้นานนานๆหน่อยอะเขาก็จะแบบเจ็บนิดหน่อย skill ต่างๆทำได้ดีนะคะ
เป็นไงบ้างลูก
ก็ มันก็สนุกดีนะสกายก็อยากจะ experience มันอีกอีกครั้งหนึ่งเพราะมันก็มันก็สวยดีแล้วก็มันก็สนุกด้วย
ปลอดภัยอ่ะสำคัญเลย กลัวไหมตะกี้
ตอนสกายมองไม่เห็นคนนั่นมันอยู่ใกล้ๆสกายไม่เห็นเลยมันอยู่ตรงขาสกายสกายวิ่ง
ใช่ พ่อดีใจเพราะพ่อเห็นแล้วว่าตอนที่สกายมองไปเห็นเมนปุ๊บกลัวสกาย panic รู้ป่ะ เพราะมันเข้ามาใกล้นะหันไปทิ้งนี่เต็มพื้นเลยตรงนี้สกายทำได้ดีมากเลยนะ ต้องบอกว่าประทับใจมาก อันนี้แค่ครั้งแรกนะสอง dive แล้ว พรุ่งนี้มีอีกนะ พร้อมไหม
ครับ
โอเค ไป Day four แล้ว เรามาดูกันว่าเราจะต้องเอ่อ
สอบผ่านเปล่า
และมีอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสและได้เข้าใจ วันนี้ผมขออนุญาตทำ free dive เพื่อที่จะเติมเต็มต่อยอดความคิดของการที่จะมีความสงบ ในวาระเวลาที่โลกเรามันวุ่นวายซะเหลือเกินจริงๆ
ทริปนี้นะคะก็คาดหวังไว้เหมือนกันให้ลูกเนี่ยได้ มีโอกาสอยู่กับทะเลเยอะๆ ที่เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับสกายเองในการดำน้ำลึกนะคะสำหรับจัสตินเองก็มีประสบการณ์และนุ้ยไม่ค่อยห่วง จินตนาการของเด็กเนี่ยก็สำคัญมากเพราะเด็กเองเขาก็จะมีจินตนาการไปต่างๆนานาไม่ว่าจะดูใน ในทีวีบ้างดูในสื่อบ้างหรือพ่อแม่บอกว่าใต้น้ำเป็นยังไงเรียนรู้ในห้องเรียนแต่วันนี้เนี่ยลูกมาอยู่ในที่ที่สถานที่จริงเลยหนูก็อยากจะให้เขาเนี่ยเข้าใจว่าโลกอีกใบหนึ่งเนี่ยที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย มันเป็นยังไง
Dive ที่ สาม นะคะของของการ Certify Scuba Diver นะคะ สิ่งที่ลงไปทำเมื่อสักครู่นะคะ skill แรกที่ทำก็คือถอดใส่ บี ซี ดี Diver ต้องสามารถถอดเขาออกมา แล้วก็มาตรวจสอบตรวจเช็ค เพื่อจะทำการแก้ไขเบื้องต้นได้ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ทำก็คือ navigation หรือว่าการนำทางใต้น้ำด้วยการใช้เข็มทิศ compass ตัวนี้นะคะสำหรับในหลักสูตร Scuba Diver เราใช้การเคลื่อนที่แบบง่ายที่สุดนะคะ ก็คือเป็นเส้นตรงไปและกลับนะคะ ก็สามารถไปแล้วกลับมาได้ค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่นักเรียนทำได้ ใน skill นี้บอกตรงว่าบางครั้งนักเรียนทำไม่ได้ในครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ แต่ได้ที่ สี่ เดี๋ยวก็จะเก็บ skill ที่ยังเหลือนะคะ โดยเฉพาะของทางผู้ใหญ่ก็จะมีการฝึก hovering แต่จริงๆแล้วเนี่ย hovering เนี่ยทั้งทุกท่านเนี่ยได้ทำในระหว่างที่ทำการฝึกใน dive อื่นๆมาค่อนข้างได้ดีอยู่แล้วนะก็จะทำการช่วยเหลือกันผิวน้ำเล็กน้อยค่ะ ก็เป็นอันจบค่ะ น้องสุฟ้านะคะทำได้ดีนะคะตามที่ครูคาดหวังก็ทำได้ทุก
ครับ
skill ตามที่เอ่อ require สำหรับ Junior Scuba Diver นะคะ
ครับ
ยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ
เอ้
ลูกสอบผ่านแล้วเหรอคะ
สอบผ่านค่ะ
ว้า
อันนี้อันนี้คือสอบผ่าน
เออ
ว
เป็นเอ่อระดับเขาเรียกว่า
Junior Scuba Diver
Junior Scuba Diver นะครับผมแล้วก็เอ่อ
นะคะ
เฮ้ยดีใจ
ถึงใครๆที่กำลังชมอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าเกิดประทับใจกับคลิปที่ได้ดูมาตั้งแต่ต้นนะครับ ยังไงฝากคอมเมนต์เชียร์เราอยู่ข้างล่างนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ Sea Mastermind นั้นคอยพร้อมที่จะดูแลทั้งครอบครัวได้ อย่ากลัวที่จะออกมาท่องเที่ยว
ไป
อย่ากลัวที่จะออกมาดำน้ำประเทศไทยมีสถานที่ให้เราดำน้ำดูความสวยงามมากมายนะครับ มาเรียนดำน้ำกันนะครับ ทั้งครอบครัว Come out ครับผม
เย้เย้
ไป โอเค
โอเค